เที่ยวทิพย์ภาคเหนือ ส่องห้าพิกัดธรรมชาติสุดตระการตา
Hang out. Let's go.
พิกัดธรรมชาติสุดตระการตา ห้า แห่ง ที่จะพาเพื่อนๆไปส่องกันได้แก่ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยอินทนนท์ ดอยภูลังกา ดอยหัวหมด และน้ำตกทีลอซู ขอเรียนเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ดอยหลวงเชียงดาว
ดอยหลวงเชียงดาว ยอดเขาที่มีความสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย รองลงมาจากดอยอินทนนท์และดอยผ้าห่มปก ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร หรือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ฟุต จากระดับน้ำทะเล ดอยหลวงเชียงดาวมักจะถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกตลอดปี โดยเฉพาะในฤดูหนาวและฤดูฝน ดอยหลวงเชียงดาวจะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งฤดูหนาวและฤดูฝน
ดอยอินทนนท์
ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บนดอยอินทนนท์มีลักษณะอากาศตั้งแต่แบบร้อนชื้นบริเวณเชิงเขา จนถึงแบบมรสุมเขตอบอุ่นบริเวณยอดเขา สภาพภูมิประเทศทั่วไปประกอบด้วยภูเขาสลับซับซ้อน และเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำหลายสาย
ดอยภูลังกา
ดอยภูลังกาตั้งอยู่ที่ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปง จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าต้นแม่น้ำยม มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ไร่ ยอดดอยมีความสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ดอยภูลังกามีลักษณะเป็นเนินเขาสลับซับซ้อน ในเขตเทือกเขาสันปันน้ำ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดพะเยา และสูงที่สุดในเทือกเขาสันปันน้ำไทยลาว มีสันเขาแคบๆเป็นจุดชมทะเลเมฆหมอก
ดอยหัวหมด
ดอยหัวหมด เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกและทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม บนยอดเขาในเขตอุ้มผางจังหวัดตาก ดอยหัวหมดมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เมตร มีลักษณะเป็นภูเขาหินปูนเตี้ยๆ ทอดตัวเป็นแนวยาวหลายลูกติดต่อกัน และไม่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม
น้ำตกทีลอซู
น้ำตกทีลอซู อยู่ที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก มีลักษณะเป็นน้ำตกภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ มีน้ำไหลแรงตลอดทั้งปี ความกว้างของตัวน้ำตกประมาณ ห้าร้อย เมตร ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ มีความสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ล้อมรอบด้วยป่าดงดิบที่สมบูรณ์ น้ำตกทีลอซู เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ หก ของเอเชีย
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ